ครับก็สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิว Preamp ตัวใหม่นะครับ เก้า แบนด์ที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับพร้อมเครื่องเล่นใหม่เลยนะครับตัวเก่านะครับจะเป็น อ่า Formula X นะครับตองแปดนะครับ ก็คือปุ่มสุดท้ายของผมเนี่ยจะมีปัญหานะครับก็คือมันหมุนได้รอบนะครับเสียงไฮไม่ขึ้นนะครับ ก็เลยซื้อใหม่แล้วก็เจ้าตัวเก่านะครับ เครื่องเล่นจะเป็นระบบ Android นะครับ ซึ่งผมไม่ชอบในส่วนของเนี่ยเจ้าตัวกดนะครับเวลากด volume เสียง อ่าเวลากดนะครับเสียงเบสเขาจะไม่ขึ้นตามนะครับพอเราเร่งขึ้นส่วนที่ซื้อใหม่นะครับตัวนี้มันจะขึ้นตามแล้วก็เสียงจะครบนะครับครบถ้วน อ่า ทีนี้นะครับจะมา ทดสอบเจ้าตัว Preamp นะครับเก้าแบนด์ให้ฟังเสียงกันนะครับว่าเสียงเขาจะออกประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงกลางก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ขึ้นให้ฟังทีละแบนนะฮะ
Rajaya Remix Production.
อ่า เสียงเบสนะครับฟังเสียงเบสต่อนะครับ
You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now?
ครับก็ เสียงก็ใช้ได้นะครับ ที่ผมซื้อมา ตัวนี้นะครับเก้าแบนตัวใหม่เลยของ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็ประมาณ สองพัน ต้นๆนะครับ สำหรับเสียงนะครับ ก็ถือว่า ก็ชอบนะครับสำหรับใครที่ชอบมันจะออกจัดจ้านนิดนึงนะครับสำหรับเสียงของเจ้าตัว พี เอ็ม ตัวนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าเทียบกับตัวเดิมแล้วนะครับ ตองแปดที่เคยเล่น ก็ของเขาก็แบนดีอยู่แล้วนะครับอ่าก็เสียงก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับว่าจะชอบแบบแนวไหนนะครับอ่าสำหรับผมที่ อ่า เสียงกลาง ก็ชัดนะครับสำหรับตัวนี้ชัดแล้วก็เสียงไฮ ก็ชัดเจนดีนะครับส่วนเบสก็ อ่า ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้ขึ้นอยู่กับ power ของเพื่อนๆด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆใช้ power ที่มีคุณภาพดีหน่อยนะครับเสียงเบสก็จะ ดีตามนะครับแต่สำหรับ front เครื่องเล่นนะครับที่ซื้อมาใหม่เนี่ย ก็ถือว่าเสียงเพราะนะครับเพราะกว่าตัวเดิมเยอะเลยนะครับ